สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสอง เดือน ห้า กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้นะครับก็จะมีสองสภาพอากาศด้วยกันนะครับ ช่วงแรกจะเป็นหิมะตกเล็กน้อยช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้า ถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้า ในช่วงต่อไปจะเป็นหิมะตกหนัก ช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้า ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูในเขตจับกันเลยครับผม เรามาที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมเลยนะครับ มาดูที่สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เรามาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เรามาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย มาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อโปเกมอนเพิ่งเข้าเขตจับมาใหม่นะครับผม หลังจากการอัป patch ใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาที่สภาพอากาศแดดออกเลยนะครับ ครับ โปเกมอนที่เข้ามาใหม่ตอนนี้นะครับผมก็จะมีแค่เต่าทองตัวเดียวนะครับ ใครว่างๆก็มาจับได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย